ค่ะหลังจากที่เราติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมการพ่นเนาะก่อนที่เราจะพ่นสีทุกครั้งนะคะ เราต้องเช็ดคราบก่อนเนาะ
ก็ทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
เรามีคราบมือคราบอะไรเราครับคราบมือคราบมันเรานะ แบบนี้ครับ
ค่ะ ต้องเช็ดทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซอกเป็นรูเล็กๆพวกนี้เราก็ต้อง เช็ดให้ทั่วเนาะ เพราะเราบางทีมันเป็นคราบมือช่างนะคะเป็นคราบมือคราบอะไรเนาะ คราบฝุ่นละออง
นี้ใช้เป็นของ นิปปอนนะครับผมนะคราบนิปปอนนี้ไม่เป็นตัวแห้งช้านะแต่ใช้เวลานิดนึงในการแห้งครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยากรีบก็บีบหัวพอลงมาเป่าพูดไปเลยนะครับผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยไปขั้นตอนการเช็ดคราบทำความสะอาดครับผม
ค่ะ
เยี่ยมครับ